เมื่อคืนผมเจอเรื่องหลอนๆที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ผมชอบสะสมตุ๊กตาหมี แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งผมรักมาก ตั้งชื่อให้มันว่าบราวนี่ คืนนั้นผมนั่งดูหนังอยู่คนเดียว รู้สึกเหงาเหงาๆเลยหันไปคุยกับบราวนี่เล่นๆ บราวนี่ วันนี้เหนื่อยจังเลยนะ ผมพูด เงียบ บราวนี่ นายสบายดีไหม ผมถามอีก คราวนี้มีเสียงตอบกลับมา เบาๆ แต่ชัดเจน ไม่ ผมขนลุกซู่ คิดว่าหูฝาด แต่เสียงนั้นมันมาจากบราวนี่จริงๆ ผมเลยถามต่อด้วยเสียงสั่นเครือ ใคร ใครพูด เสียงนั้นตอบ ฉัน ฉันอยู่ข้างใน ผมรีบลุกขึ้นยืน ถอยห่างจากบราวนี่ด้วยความกลัว พยายามตั้งสติ แล้วถามเสียงดัง นายเป็นใคร ออกไปจากบราวนี่นะ เสียงนั้นเงียบไปนานมาก จนผมคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง เสียงก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิม น่ากลัวกว่าเดิม ฉันจะอยู่ตลอดไป ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้าเข้าใกล้บราวนี่อีกเลย ตอนนี้มันถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของ หวังว่ามันคงจะไม่กลับมาหลอกหลอนผมอีก เรื่องทั้งหมดที่ผมเจอมาเป็นเรื่องจริง ผมสาบานได้เลย